อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิ พุทธชาลปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ
ว่าวันเดือนสิบจะรอคอยลูกหลานมาถ้าลูกหลานไม่มามันก็ว่าเทวาเทวา นักเรียน ผมไปจัดวันเด็กนั้นซึ่งพอไม่ได้ไปนี่อ่ามันจะเราเองมันเราเองมาตรงนั้นนะ ซึ่งเราเดือนสิบประเพณีลำบากแล้วแต่คุณแต่เด็กก็ลาว ญาติตายไปแล้วก็ลูกหลานที่ล้าง
ยายบรรพบุรุษจะลงมาเร็วขนาดไหนลูกหลานคือ เด็กซึ่งทิ้งกำเนิดบ้านเกิดบางเมืองนอนแต่ว่าอันนั้นประเพณีคนตายเราเดือนสิบนะเรื่องอะไรเนี่ย
เดือนสิบมันต้อง
อ่า
ทำบุญ
เดือนสิบเดือนห้านะลูกนะคือว่าต้องประมาณกัน ในบางคุณให้ผมเรียนตายายได้รับเอาต้นบุญส่วนกุศล คือไม่ได้ไปซื้อที่ก็ได้ไปซื้อเสีย ลูกหลานในทำบุญส่วนบุญส่วนกุศลนายไปแล้ว ให้ผมเรียนตายายได้ไปอยู่ที่สุคติใช่ไหม อ่า นั่นเลยประเพณีของคนตา
ได้จะเป็นเรื่องพนันหรอก
อืม ก็เหมือนกับ คนโลกร้ายคนตายก็คือเดือนที่ต้องรับกันนะ
จากจาก ถึงนวดว่าเดือน เดือนห้านวดเรา
เดือนหน้าที่เรา
จาก
ทำบุญโดก
ทำบุญโดกัน คนมาถึงเลยไอ้ตัวนี้
อืม
คนคนชุ่มชุ่มเต้ที่ลูกบาลนี่เต้เต้เต้บนลานนั้นแต่แต่เดี๋ยวไปมาแล้วก็ไปเราเดี๋ยวข้าเข้าไป พอตะลุกพอพอเออ ใส่เต้ของมาตั้งแต่เดี๋ยว ไว้